มาดูวีโก้ครับ วันนี้เขามาเช็คเรื่องได เขาทำไดสตาร์ทไป มีไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะครับเนี่ย นี่นะครับไฟลุกเครื่องยนต์ สีเหลืองๆนี่นะครับเขาเรียกไฟลุกเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้มาสแกนดูรหัส อันนี้ผมใช้ ID2 นะครับ ID2 นะครับ ก็ Intelligent นะครับ Tester นะครับ 2 ก็หมายถึง2นะครับ รหัสนะครับที่เจอโค้ดนะครับ P นะครับ1601นะครับ EPROM error นะครับ injection correction นะครับ value นะครับ DPF terminal นะครับ degradation นะครับ record เกี่ยวกับนะครับการลงทะเบียนหัวฉีดเนาะ ประมาณนี้นะครับเหมือน error นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไขรหัสนี้นะครับ มันก็มีอยู่2แบบเราต้องอย่างแรกนะครับอาจจะต้อง คือเหมือนกับ หน่วยความจำมัน error ครับของกล่อง ECU นะครับ เราก็ทำการเคลียร์นะครับเคลียร์ยังไงนะครับไปดูนะครับ วิธีการของผมนะครับถ้าเรากดลองกดเคลียร์ก่อน นี่ไม่หายนะครับไฟก็ยังโชว์อยู่ นะครับไม่หายนะครับ มาดูนะครับคราวนี้ ถ้าเป็นเครื่อง GTX ก็ทำได้เหมือนกันนะครับขั้นตอนเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ถอดไดสตาร์ทมาทำความสะอาดเฉยๆนะครับไฟโชว์นะครับ ไฟลุกเครื่องยนต์โชว์ ดับเครื่องยนต์นะครับอันนี้เปิด on เปิด on แล้วเราก็มาเข้าที่ Utility นะครับ ถ้าเป็น Techstream ก็ Utility เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันจะไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นนะครับมาดู เหมือนมันให้เราลงทะเบียนหัวฉีดใหม่ เราลองอ่านดูครับรีดดูก่อน เอาหัวหนึ่งก่อนนะครับอ่านหัวที่หนึ่งก่อน นี่อ่านไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ เหมือนมันไม่ลงทะเบียน นะครับ เหมือนมัน error นะครับตอนนี้ ลองอ่านหัวสองครับอ่านได้ไหมครับ อ่านไม่ได้เหมือนกันนะครับ หัวสามครับ อ่านได้ไหมครับ อ่านไม่ได้นะครับ หัวสี่ครับ เรา read นะครับ read แปลว่าอ่านนะครับ หัวสี่ อ่านไม่ได้นะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะ ไปสแกนดู ขึ้นโค้ดเดิมไหม ขึ้นโค้ดเดิมนะครับ แล้วคราวนี้กดเคลียร์นะครับ off switch นะครับ เดี๋ยว off switch ไปด้วยนะครับ เป็นกดเคลียร์เลย นะครับ นี่ไม่หายนะครับ ทำไงต่อครับ ไปถอดขั้วแบตเตอรี่ก่อน เดี๋ยวถอดขั้วแบตเตอรี่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น EDU 2ปลั๊กนะครับ ถอดขั้วแบตก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ อันนี้มาดูใหม่ นี่นะครับมันก็จะหายไป นี่ครับ มัน error นะครับ อันนี้เราติดเครื่องยนต์นะครับ นี่ไฟลุกเครื่องก็จะหายไปนะครับ ครับไม่มีรหัสแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับ สมมติว่ามันขึ้นรหัส 1601 นะครับ สำหรับตัวหน้าแชมป์เนี่ย ถ้าเป็นตัวหน้าแชมป์เนี่ย มันจะเข้าไปลบค่านะครับ การเรียนรู้วาล์วการเรียนรู้ครับ การฉีดน้ำร่องได้นะครับ ที่เมนู Pilot Quality Learning Valve Clear นะครับ เนาะแต่รุ่นนี้มันเป็นตัวเก่านะครับก่อนแชมป์ ก็ใช้วิธีการ ถ้ามันลบไม่ออกนะครับ ก็ไปถอดขั้วลบแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เนาะ เพราะว่าบางทีกล่องมัน error เฉยๆนะครับ มันไม่ได้มีโค้ดอะไรหรอกนะครับ อันนี้ก็ไฟดับไปแล้วนะครับ ไม่มีรหัสวิเคราะห์ปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆรถคันนี้เขามาแค่เรื่องถอดไดนะครับ ถอดไดตรวจสอบเราก็ถอดขั้วแบตปกตินะครับ แต่ไฟมันขึ้นนะครับ น่าจะ error นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟไม่โชว์แล้วนะครับ ไม่มีโค้ดแล้ว โอเคนะครับ สวัสดีครับ